สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายค่ะแบบง่ายๆสบายๆแต่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะโดยจะมีดิฉันนะคะทรายกัลยาจงรัตนชูชัยรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมรายการของเราค่ะได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะหรือ ETV ค่ะค่ะแล้วก็เป็นประจำนะคะรายการของเราก็จะมีพี่ทนายใจดีค่ะมาคอยไขข้อข้องใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะให้เราได้ทราบกันค่ะเป็นการไขข้อข้องใจแบบง่ายๆสบายๆสไตล์ทนายวิรัตค่ะและในวันนี้นะคะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการล่วงละเมิดค่ะการล่วงละเมิดนะคะหลายๆคนคงไม่ชอบแน่ๆเลยค่ะที่ใครจะมาล่วงละเมิดเราอะนะคะและเชื่อว่าหลายคนนะคะที่อาจจะเคยเอ่อกระทำการอะไรที่เป็นการล่วงละเมิดนะคะอาจจะโดยตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามวันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่ากฎหมายเกี่ยวกับการล่วงละเมิดนะคะมีอะไรบ้างแล้วก็มีผลเสียอย่างไรนะคะผู้ที่ทำต้องรับโทษอย่างไรบ้างค่ะเพื่อจะช่วยเป็นเครื่องเตือนใจนะคะว่าเราควรระมัดระวังนะคะที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นนะคะอาจจะนำไปสู่การล่วงละเมิดได้ค่ะ เข้าสู่ช่วงพบทนายค่ะและตอนนี้นะคะทนายใจดีของเราที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายของการละเมิดก็นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับพี่ทนายวิรัตหวังปิติพานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่วิรัตค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการล่วงละเมิด
ครับ ครับ
นะคะแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนึงคือจะพูดคุยเรื่องของการล่วงละเมิดที่เป็นเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศอะค่ะ
ครับผม
ที่เราจะพบเห็นบ่อยๆเลยในข่าว
ครับ
นะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะไซมีคำถามเลยพูดถึงเรื่องของการล่วงละเมิดแล้วเนี่ยไซนึกถึงอีกคำหนึ่งค่ะคำว่าอนาจาร
ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าการล่วงละเมิดกับการอนาจารนี่สองอันนี้แตกต่างกันยังไงคะ
มันแตกต่างกันครับ คือการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย มันก็อาจจะต้องมีเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกอะไรมั่งอะ เอ่อ เป็นการมีเพศสัมพันธ์กันนะครับแต่อนาจารเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการ
อืม
เอ่อ เพียงแค่แก้ผ้าอาบแอบดู อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันจะต่างกันตรงเนี้ยครับ
ก็คือถ้าไม่เกิดเพศสัมพันธ์ขึ้น
ครับ
แค่แตะจับอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ยังไม่ถึงขั้น มันอาจจะเป็นเรื่องอนาจารไป
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดอืม
ใช่ การล่วง <clears throat> การล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยก็เป็นมีถึงในอดีตนะครับ
ค่ะ
เรา เรา เราระบุเพียงแค่ว่าการล่วงละเมิดคือชายล่วงเกินผู้หญิง
อืม ใช่ค่ะ
นะครับแต่แนวโน้มคือผู้หญิงจะมาล่วงเกินผู้ชายก็ ก็แนวโน้มก็อาจจะดูน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นทั้งผู้ชายล่วงละเมิดทางเพศหญิง
อืม
และหญิงก็มีสิทธิ์ที่จะล่วงละเมิดเพศชายด้วยนะครับ
อาค่ะ
และ และก็คือพวกที่เป็น เอ่อ เพศที่ ที่ ที่สามอะไรเงี้ยครับก็
อืมค่ะ
การที่เราไป ไป ไปล่วงละเมิดทางเพศเขาก็ได้นะครับเช่น
ค่ะ
เช่นนะครับ เช่นไปบังคับให้เขา เอ่อ อมนกเขา
อ๋อ ค่ะ
เออ นะครับ หรือไปกระทำอะไร เอ่อ เป็น เป็นการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มีเพศสัมพันธ์กับเขา บังคับข่มขืนอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นความผิดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็ ก็คือ เอ่อ มีประเด็นหนึ่งก็คือไม่ถึงขั้นกับมีเพศสัมพันธ์
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับส่วน
ครับ
อ่า ของสงวน อันนั้นก็คือถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เรื่องราวของการล่วงละเมิดทางเพศนี่มีหลายรูปแบบไม่ทราบว่าพี่ทนายวิรัตนี่เจอคดีรูปแบบไหนที่แปลกๆ
ครับ
หรือว่า เอ่อ เป็นยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ เราก็จะเป็นคดีที่ ที่ผมเจอก็คือเป็น เป็นเหมือนกับ เอ่อ ผู้ ผู้หญิงอะอ้างว่าถูกข่มขืนบ้างนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องสมยอมกันนะครับ
อื มค่ะ ค่ะ
เป็นว่า เอ่อ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนที่เคยเจอนะครับ แล้วก็มาแบบพอมีเรื่องผิดใจกันก็ไปแจ้งความว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
อืม ค่ะ อืม เมื่อพูดถึงเรื่องของการข่มขืนแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะ เราไปดูละครเรื่องแรกกันดีกว่าค่ะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข่มขืนนี่แหละ
ครับ
แต่จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
สรยาไปเที่ยวกลางคืนจึงกลับบ้านดึก แต่ก็ไม่ลืมที่จะซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับมากินรอบดึกด้วย เนื่องจากบ้านอยู่ในซอยเปลี่ยวจึงต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าบ้าน ระหว่างทาง สรยาเพิ่งสังเกตว่าคนขับท่าทางไม่น่าไว้วางใจ แถมสองข้างทางก็เงียบและไม่มีใครสัญจรเลย อยู่ๆ คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็จอดแบบกะทันหัน สรยาคิดในใจว่าดวงตกซะแล้ว
พี่คะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ อยากได้อะไรหนูให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
หุบปาก ถ้าไม่อยากตายอ่ะรีบเอาถุงก๋วยเตี๋ยวออกไปจากหลังผมเดี๋ยวนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ค่ะคุณผู้ชมคะนับว่าผู้หญิงคนนี้นี่โชคดีมากเลยนะคะที่ไม่ได้ถูกข่มขืนเป็นแค่การเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะคะแต่ค่ะถ้าเกิดว่ามีการข่มขืนเกิดขึ้นนะคะในกรณีนี้ไม่ทราบว่าผู้ที่ข่มขืนค่ะจะต้องเจอกับอะไรบ้างคะคุณพี่วิรัตคะ
ครับ เออ จริง ๆ แล้ว เอ่อ การที่ไปข่มขืนคนอื่นเนี่ย มันก็มีความ ความผิดนะ เป็นความผิดทางอาญานะครับ ก็คือมีโทษตั้งแต่
ค่ะ
เอ่อ เป็นจำคุกอะครับ ตั้งแต่โทษตั้งแต่ สี่ ปีจนถึง ยี่สิบ ปี
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ แปดหมื่น อ่า แปดพัน บาท ถึง สี่หมื่น บาท
และการกระทำข่มขืนแบบไหนล่ะคะที่จะระบุว่าเราจะถูกทำโทษกี่ปีกี่ปีเพราะมีตั้งแต่สี่ปีถึงยี่สิบปี
นะครับ ครับ
ค่ะจะดูยังไงคะ
คืออย่างงี้ครับ เป็นเรื่องการกำหนดของศาลศาลก็มีสิทธิ์ที่กำหนดตั้งแต่
อืม
เอ่อ จำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี ตรงนี้ก็
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับศาลท่านจะตกลงเท่าไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องดุลพินิจนะครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปก้าวล่วง
ค่ะ
พอถ้ามีคดีท่านก็จะลงยังไงก็แล้วแต่ สุดแล้วแต่ท่านนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วสำหรับการข่มขืนนี่มีการแบ่งประเภทไหมคะในคดีความ
ครับ คืออย่างงี้ครับ ข่มขืนเนี่ยมันก็คือเป็นการ เอ่อ เป็นการกระทำโดยไม่ยินยอม งั้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
มันก็มีหลาก หลากหลายแบบ เช่น ผู้หญิงข่มขืน อ่า ผู้ชายข่มขืนผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย
อืม
นะครับ หรือว่าคน
เพศเดียวกัน
เอ่อเพศเดียวกัน
ค่ะ
ความหลากหลายทางเพศเงี้ยก็มีครับ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการข่มขืนก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยการข่มขืนเนี่ยมันมีได้อย่างเดียวก็คือ เอ่อ ตัว ตัวของอวัยวะเพศชาย
ค่ะ
นะครับ ล่วงเข้าไปในอวัยวะเพศหญิงนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเปลี่ยนละ เริ่ม เริ่มเปลี่ยนละนะครับ เขามีเพิ่มคือว่านอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังสามารถที่จะเป็นเรื่องของการ เอ่อ บังคับให้เขา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อมนกเขา
อืมค่ะ
นะครับ อ่า เป็นการอมอวัยวะเพศอย่างงี้ครับ หรือเป็นการเข้าทาง
ตรงนั้น ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ก็เรียก เอ่อ ผมเรียกไม่ถูกก็คือ
การมีเพศสัมพันธ์ทาง
ทวารหนัก
ทางหนาอ๋อค่ะ
เออ อย่างงี้เป็นการ ถือว่าเป็นการข่มขืนหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นเพียงแค่อนาจาร
อ๋อในอดีตคือไม่นับ
ไม่นับ
ไม่นับรวมค่ะ
นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขารวมหมดเลยนะครับถือว่ามันเป็นการข่มขืนนะครับ
อืม ค่ะทำให้รู้สึกเอ่อทางจิตใจมีความรู้สึกทรมานใจใช่ไหมคะ
ครับ และในอดีตเนี่ยการข่มขืนเนี่ยจะ
ค่ะ
เอ่อ จะจำกัดเพียงแค่คนที่ไม่รู้จักกัน
ค่ะ
เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็แก้กฎหมายแล้วเป็นว่าสามีภรรยากันเนี่ย แม้ว่าจะเป็นสามีภรรยากันก็ตาม แต่ถ้าเกิดฝ่ายหญิงไม่ยินยอม
ค่ะ
หรือฝ่ายชายไม่ยินยอมเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือเป็นการข่มขืนเช่นกัน
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องศึกษาตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือคุณเป็นสามีคุณก็ต้องดูด้วยว่าภรรยาคุณพร้อมหรือเปล่า
ใช่ครับผมแนะนำนะครับก็ถ้า
ไม่อย่างนั้นค่ะ
ถ้า ถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ย ผมว่ามีวิธีการเดียวง่ายๆครับ ก็ทำบันทึกเอาไว้อะครับ
ค่ะ
ว่ายินยอมอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มันก็จะปลอดภัยทั้ง
อ๋อ ต้องมีการบันทึกด้วยเหรอคะ <chuckles>
ใช่เพราะว่า ภายหลังเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าถึงวันนั้นเนี่ยเขาจะยอมหรือไม่เราไม่รู้ครับเขาอาจจะไม่พอใจเดินไปแจ้งความได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าอย่างงี้ในทางกลับกันค่ะ
ครับ
ถ้าคุณสามีไปฟ้องบ้างได้ไหมคะว่า
ก็ได้ครับก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้กฎกฎหมายไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นมันก็
ค่ะ
ผู้หญิงก็สามารถจะบังคับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ถ้าในกรณีนี้ถ้าเหตุการณ์คิดไปอย่างร้ายที่สุดเลย คือนอกจากถูกข่มขืนแล้วเนี่ยยังมีการฆาตกรรมอำพรางด้วย
ครับ
ค่ะ ในกรณีนี้โทษที่จะต้องรับเนี่ยยังอยู่ใน สี่ ปีถึง ยี่สิบปีเหมือนเดิมไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับมันก็เป็นอีกเรื่องนึงละเป็นการฆ่าแล้วครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผมอันนี้มันเป็นโทษร้ายแรงกว่าก็ต้องลงเอาโทษร้ายแรงกว่าโทษเอ่อโทษสูงสุดการเอ่อฆ่าคนอื่นเอ่อโดยเจตนาเนี่ยก็คือประหารชีวิตนะครับ
อ้าวเหรอคะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็คือโทษหนัก
ใช่ครับ
อืมค่ะ
รับโทษหนักมากกว่า
เราทำร้ายจิตใจเขาแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนที่ข่มขืนก็ไม่ควรทำร้ายถึงขั้นชีวิตอะนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งค่ะ เรื่องของการข่มขืน ถ้าเป็นในที่ที่เป็นบ้านของผู้ที่กระทำการข่มขืนอย่างเช่นล่อลวงมาที่บ้าน
ครับ ครับ
ตอนแรกอาจจะดูว่าเออเป็นมิตรดี เป็นเพื่อนกันชวนมาเที่ยวบ้าน
ครับ
แต่กลายเป็นว่าข่มขืนซะอย่างนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ ตรงนี้นี่เอาผิดเขาได้ไหมคะ
เอาผิดได้ครับ คือมันเป็นเรื่องการไม่ยินยอมอะครับ คือถ้ามันยินยอมมันก็คงไม่ไม่ไม่อะไรไม่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราก็จะดูเรื่องการเอ่อมีการต่อสู้ไหมอะไรเงี้ยครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นการยินยอมไม่มีการต่อสู้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเป็นการไม่ยินยอมเนี่ยเป็นการข่มขืนเนี่ยก็จะมีการต่อสู้ร่องรอยการต่อสู้นะครับ
อืม
แล้วก็เก็บวัตถุต่างๆในร่างกายอาจจะมีรอยข่วนรอยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้ดูได้ว่ามันไม่ยินยอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ และอีกในกรณีหนึ่ง อันนี้เราเห็นในข่าวบ่อยๆเลยค่ะพี่รัฐคะ
ครับ
เรื่องราวของการข่มขืนเด็ก เด็กที่ยังเป็นเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้นี่เขาจะได้รับโทษใน ในโทษที่เท่ากันกับข่มขืนผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนกันครับเอ่อในเฉพาะเด็กเนี่ยโทษจะสูงเอ่ออย่าให้เราท่องอย่างนี้ไว้นะครับสำหรับผู้ชายที่สนใจอย่างนี้นะครับคือว่า
ค่ะ
ให้ใช้หลักนี้นะครับคือว่ายิ่งเด็กอายุน้อย
ค่ะ
โทษยิ่งสูง
อืม ก็คือมีจัดลำดับอายุด้วย
ใช่ยิ่งเด็กอายุน้อยลงเนี่ยยิ่งโทษสูงและยิ่งยอมความไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
และในในในกรณีที่เป็นเด็กเนี่ยถ้าเกิดเป็นการเอ่อแม้ว่านะครับแม้ว่าแม้ว่าเด็กจะยินยอมเนี่ยนะครับก็ยังมีความผิดอยู่
ค่ะ จะถือว่าเป็นการข่มขืนไหมคะ
คน
อย่างนี้
ก็เป็นการข่มขืนครับ
อ
เพราะส่วนใหืญ่คนก็จะเข้าใจผิดว่าอ๋อถ้าเด็กยินยอมคงไม่ต้องรับโทษไม่ใช่นะครับยังคงต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ
ม ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของการข่มขืนนี่ก็นับว่าเป็นโทษที่ร้ายแรงเลยทีเดียวอะนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังให้ดี อยากให้พี่วิรัตช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าในกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูก เอ่อ ล่วงละเมิดถูกข่มขืนไปละ เขาจะมีขั้นตอนวิธีการยังไงคะที่จะไปแจ้งความเพื่อที่จะเอาผิดให้ได้ค่ะ ต้องเก็บหลักฐานต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ
โอเคคืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ถูกข่มขืนละนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยผมจะบอกทุกคนไว้เสมอนะครับว่าห้ามอาบน้ำ
โอ๊ยเราดูในละครเวลานางเอกถูกพระเอกข่มขืนรีบ
อ่ะรีบเลยรีบล้างนู่นล้างนี่
ไปร้องไห้ใต้ฝักบัว
ใช่
อย่างนั้นไม่ถูกเหรอคะ
เพราะมันเพราะมันจะมีปัญหาว่าพวกร่องรอยขอโทษนะครับเป็นอาจจะเป็นพวกเอ่ออสุจิอะไรต่างๆหรือร่องรอยต่างๆเนี่ยมันจะถูกชะล้างไปหมด
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นควรจะเบื้องต้นเนี่ยควรจะไปที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ โอ๊ยไปพบแพทย์เลย
ใช่ขอตรวจร่างกายโดยละเอียดเลย
เราไปพบแพทย์กับตำรวจอันไหนไปก่อนกันดีคะ
ไปพบแพทย์ก่อน
ค่ะ
นะครับเพื่อไปตรวจร่างกายก่อน
ค่ะ
พอตรวจแล้วเก็บหลักฐานเสร็จแล้วเนี่ย เราจึงค่อยไปที่โรงพักได้ตัวนี้ไม่มีปัญหาเราตอนนั้นเราก็เริ่มอาบน้ำได้ละ
อืม ค่ะ
เพราะมีการเก็บร่องรอยแล้วว่า
ค่ะ
ในอวัยวะเพศของเราเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างมีการร่องรอยการถูกทำร้ายไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
พอตรงนั้นเราก็สามารถไปแจ้งความแล้วนำหลักฐานตรงเนี้ยไปแจ้งความได้
ค่ะตรงนี้เราก็ไปที่แผนกฉุกเฉินเลยของโรงพยาบาลเพื่อรีบตรวจก่อนที่หลักฐาน
นะครับ ได้ ครับ
จะหมดไปนะคะกับเวลาอืมค่ะค่ะจากนั้นก็ไปแจ้งความ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ก็คือต้องเอาเอกสารที่ทางโรงพยาบาลออกไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นหลักฐานว่าเราเราถูกเอ่อกระทำยังไงนะครับแล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการละเมิดทางเพศนะคะตรงนี้ค่ะเอ่อเราต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะเพราะว่าเอ่อในสังคมนะคะคนดีก็มีเยอะค่ะดิฉันเชื่อว่าคนดีเนี่ยเยอะกว่าคนที่จะมาทำร้ายเราแน่นอนแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อคนที่เอ่อหวังจะมาทำร้ายเรานะคะเขาก็มีช่องทางต่างๆนะคะที่จะเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะทางที่ดีค่ะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ เวลาเอ่อกลับบ้านหลังเลิกงานมืดๆค่ำๆนะคะก็ควรจะเอ่อไปในที่ที่สว่างนะคะถ้าเกิดต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์นะคะหรือรถโดยสารก็ดูที่ไว้ใจได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นแท็กซี่นะคะก็จด เลขทะเบียน
ใช
นะคะเอาไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็ส่งไลน์ไปก็ได้
่ อา
นะคะสมัยนี้มีไลน์แล้วส่งรูปเร็ว
ใช่ ใช่ใช่
ถ่ายหน้าคนขับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ส่งไปที่ทางบ้านนะคะอย่างน้อยเราก็อุ่นใจนะคะว่าหากเราถูกล่วงละเมิดแล้วเราก็ยังมีหลักฐานที่จะเอาผิดผู้ล่วงละเมิดเราได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะและในเรื่องของอาการล่วงละเมิดทางเพศนะคะไม่ได้มีเท่านี้นะคะละครตอนต่อไปค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องนี้อีกค่ะ
ณ ออฟฟิศแห่งหนึ่ง ณรงค์เห็นชูวิทย์ทำหน้าเบื่อ ๆ จึงเข้ามาชวนคุย
เฮ้ยเป็นไงวะเพื่อนหน้าดูเครียดๆหึ
อืมจะไม่เครียดได้ไง ก็เมื่อวันก่อนนะดิ ข้าเนี่ยไปเที่ยวผับมา
อืม
ก็ไปเจอผู้หญิงเว้ย หน้าตาสาสวย ดูไร้เดียงสา ข้าเนี่ยก็เลยพาเข้ามารูดเว้ย
โอ้ยเพื่อนข้านี่มันนักเที่ยวขั้นเทพจริงนี่หว่า ว่าแต่ที่แกพูดมามันไม่เห็นจะต้องเครียดเลยนี่หว่า
โธ่ ตอนแรกข้าก็ไม่เครียดหรอก
อืม
แต่พอข้าเข้าไปในห้องข้าก็ไปสั่งเบียร์มานะเว้ย ทีเนี้ยพนักงานเสิร์ฟเบียร์เขาเข้ามา เห็นข้ากับผู้หญิงเข้าก็เลยทักเว้ยทำให้ข้าหมดอารมณ์เลยว่ะ
เขาทักแกไงวะทำไมทักแล้วหมดอารมณ์วะ
อืม ก็พนักงานเขาเดินมาทักว่าสวัสดีครับหายไปไหนมาตั้งนานเมื่อก่อนมาทุกวันเลย อืม
โอ้ยมันเรื่องธรรมดาเว้ย ผู้หญิงคงไม่คิดอะไรหรอก ก็ผู้ชายนักเที่ยวอ่ะ
เอ็งมันเข้าใจผิดแล้วว่ะ พนักงานอ่ะเขาไม่ได้ทักข้าเขาทักผู้หญิงที่ข้าพามาด้วยนะเว้ย
เอาเจอดีแล้วไงเจอเทพดีกว่าละเอง
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นว่ะข้ากลัวพ่อแม่เขาจะมาเอาเรื่องข้าทีหลังอะดิ อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะรักสนุกจนลืมมองไปข้างหน้าเลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงใช่ไหมคะตอนทำนี่ไม่กลัว
ครับ
ค่ะว่าจะเป็นไงตอนนี้มากังวลแล้วว่าผู้หญิงนี่จะเป็นเยาวชนหรือเปล่าจะถูกพ่อแม่ผู้หญิงมาฟ้องร้องมาแจ้งความหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
กรณีอย่างนี้ค่ะพี่วิรัตคะถ้าเกิดว่าน้องผู้หญิงคนนี้เขาอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่คนนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็เป็นคดีส่วนใหญ่ก็เป็น เป็น ถ้ามีอะไรก็ ก็เป็นเรื่องข่มขืนเด็ก เป็นเรื่อง เอ่อ เป็นพรากผู้เยาว์ อะไรเงี้ยไปอะครับ
ค่ะถึงขั้นโดนโดนกล่าวหาว่าข่มขืนไหมคะถ้าอย่างนี้ถ้าพ่อแม่ไปแจ้ง
ครับ ก็เป็นเป็นเป็นพรากผู้เยาว์อะครับ พรากผู้เยาว์อะไรต่าง
ค่ะ
ๆ นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เอ่อ อา เรากำหนดด้วยอายุ
ค่ะ
นะครับ เพราะผมจึงมองว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย เราจะ ถ้าเราจะมีอะไรกับใครเนี่ย ผมแนะนำว่าก็
ค่ะ
ก็ขอดูบัตรประชาชนเขาเลย
อืมค่ะ
นะครับคือ คืออา อายุที่ผมว่าเรียกว่าระยะปลอดภัยจริงๆก็คือ ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบ ไปแล้วนะครับถ้าเป็น
ค่ะ
ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย มันเป็นบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย
อืม
จะมีเพศสัมพันธ์ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ถือว่าไม่มีความผิดอะไร
อ๋อค่ะ
นะครับยกเว้นไปข่มขืนเขานะครับ แต่ถ้าเป็นการสมยอมเนี่ย
ค่ะ
มันก็ดำเนินคดีไม่ได้
ค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะแล้วถ้าถ้ากรณีแบบนี้ถ้าเป็นเด็กจริงๆนะคะแล้วก็ทางบ้านเนี่ยจะเอาเรื่องจริงด้วยแต่จะเอาเรื่องถึงขั้นว่าข่มขืนเลยแต่ตัวเด็กบอกว่าไม่ได้ข่มขืนสมยอม
ครับ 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 ครับ
ถ้าอย่างนี้เขาจะโดนกรณีของการข่มขืนไหมคะ
ก็ยังถือว่ามีความผิดอะครับ เพราะว่าเด็ก
ค่ะ
เด็กคือกฎหมายเขาสงวนไว้ว่าให้เป็นการป้องกันเขานะครับ เพราะ เพราะบางทีอาจจะเด็กยัง
อืม
ยังอะไรอะ ยังไม่สามารถ เอ่อ วินิจฉัยในเรื่องต่างๆได้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีผู้ใหญ่ที่ช่วยดูแลตรงนี้ด้วย
ต่อให้ตัวเขาเองไม่เอาผิด
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องการยินยอมนะครับ
ค่ะ
ก็มีอยู่
อืม
มีอยู่หลายคดีอะครับที่ผมเจอเนี่ย ก็เป็นลักษณะว่า
ค่ะ
เอ่อ ตัวเยาวชนเองเนี่ยก็ ก็รักชอบกันนะครับ
ค่ะ
ก็มี เอ่อ เขา เอ่อ เป็นว่าเขา เขาชอบ ชอบผู้ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ไปอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับไปอยู่ด้วยทั้งที่ผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้บังคับหรืออะไรต่างๆนานานะครับ
อืม ค่ะ
แต่พอไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแม้กระทั่งขนาดตัวคุณแม่เขาเองเนี่ยคุณแม่เขาเองเนี่ยก็ก็จึงถามว่าน้องมานี่บอกพ่อแม่หรือยังนะครับเด็กผู้หญิงก็ยังบอกว่าบอกพ่อแม่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็ให้เขามาอยู่นะซึ่งจริงๆถ้าเราเป็นพ่อแม่ก็ไม่ควรที่จะให้มาอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ก็อยู่กันนะครับอยู่กันหลายวันเนี่ยนะครับสรุปสุดท้ายคือทางแม่ของฝ่ายหญิงก็ไปดำเนินคดี
โอ้ อย่างงี้ทำได้เลยใช่ไหมคะ?
ดำเนินคดีได้เลยนะครับแล้ว
อืม
ดันทั้งคู่นี่ก็เป็นเด็กทั้งคู่เลย
ค่ะ
นะครับก็เป็นคดีที่โอ้มันก็ปวดหัวพอสมควรนะครับเพราะว่า
ค่ะ
โทษมันสูงด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าโชคดีว่าเด็กคนนั้นเนี่ยผมเองผมรับเป็นคดีเองก็คือ
อืม ค่ะ
เขาเป็นเยาวชนด้วยนะครับศาลยังให้โอกาสคือเปลี่ยนโทษให้เป็นโทษเรื่องการตักเตือนอะไรไปแล้วก็จะต้องเข้าสู่การการพัฒนานะครับการอบรมอะไรต่างๆซึ่งซึ่งผมว่ามันทีก็น่ากลัวครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือเกิดในกรณีนี้ขึ้น ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่กับเด็กก็จะเป็น เอ่อ การดำเนินคดีในอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเด็กด้วยกันก็คือจะคดีเบาลงนิดหนึ่งใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ คือศาลสามารถที่จะเปลี่ยนโทษได้จากถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กเนี่ยสมมติว่าลงโทษสิบปีนะครับจำคุกสิบปีเนี่ยศาลท่านก็อาจจะไม่ลงโทษเลยก็ได้สามารถคือในกฎหมายของคดีเยาวชนเนี่ยสามารถที่มีจะมีการเปลี่ยนโทษได้นะครับหรืออาจจะไม่ลงโทษแต่ว่าก็ต้องมีการตักเตือนกันหรือว่ามีมีเขาเรียกอะไรเป็นการพัฒนาสู่การเตรียมตัวเพื่อออกสู่สังคมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วพี่วิรัตนี่เคยเจอคดีแปลกๆบ้างไหมคะ โดยมากเราจะยกตัวอย่างกันคดีก็ เอ่อ ผู้ชายเป็นผู้ใหญ่ไปพรากผู้เยาว์เป็นเด็กบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เคยเจอคดีที่ผู้หญิงเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว
ครับ ครับ
นะ แต่ผู้ชายไม่บรรลุนิติภาวะอย่างนี้มีไหมคะ
จริงๆลงในหน้าหนังสือพิมพ์เยอะนะครับแต่ไม่มีใครดำเนินคดีเช่นถ้าเคยจำได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคนอายุมากๆคนหนึ่งผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดงานแต่งกับเด็กอายุสิบสามสิบสี่
อ๋อเหรอคะ
เออนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครดำเนินคดีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นความผิดด้วยนะครับเป็นการเรื่องของการพรากผู้เยาว์อะครับ
ค่ะ อืม
แต่เพียงแต่ว่าสังคมไทยเราบอกว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่ที่เด็กแต่งงานกับคนผู้ใหญ่รักเหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจื
ค่ะ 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 อ ม
ริงๆไม่ใช่เพราะเขาแต่งงานกันลักษณะคือเป็นผัวเมียกัน
ค่ะ
นะครับมันเป็นงานพรากผู้เยาว์แต่ว่าในสังคมไทยก็ไม่มีใครไปดำเนินคดีเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่ามีความผิดไหมมีมีแน่ๆเป็นพรากผู้เยาว์แน่ๆ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าแต่งงานอย่างนี้
นะครับ
ถ้าผู้ปกครองของเด็กเองคือยินยอมล่ะคะสามารถทำได้ไหมคะหรือว่ายังมีความผิดอยู่
ครับ ครับ ก็ทำไม่ได้ครับมันมีความผิดคือจะจดทะเบียนสมรสได้เนี่ยต้องอายุสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับเนี่ยทำได้แต่ว่านี่มันยังเด็กมากอะสิบสาม
ค่ะ
สิบสี่เงี้ยครับ
ค่ะ
กับเจอมามาแต่งงานคนอายุห้าหกสิบไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะ ก็เรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ยังมีอีกค่ะในตอนสุดท้ายของรายการเราค่ะ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมละครกันก่อนค่ะ
ณ หอพักแห่งหนึ่ง โอ๋กำลังนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง จนติ๊กซึ่งเป็นเพื่อนข้างห้องต้องเดินเข้ามาถาม
เป็นอะไร ทำไมถึงมานั่งร้องไห้
เราเสียตัวให้กับแฟนเราอะแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
อ้าวเขาไม่รับผิดชอบเธอเหรอ
มันไม่รับผิดชอบเลย แล้วมันก็ไม่มาทั้งคู่ด้วยอะ
อ้าว เธอคบผู้ชายเดียวสองคนเลยเหรอ มันไม่ดีนะเธอรู้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรคือไม่ใช่
แค่คนเดียวก็แย่แล้วอะ
อ้าว อะไรนะแล้วเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอไม่มาทั้งสองคนคืออะไร
ก็ที่ไม่มาทั้งสองอะก็ทั้งแมนทั้งมันอะไม่มาเลยอะ
อ้าว
ค่ะคุณผู้ชมคะน่าสงสารคุณผู้หญิงท่านนี้จังเลยค่ะไม่มาทั้งแมนไม่มาทั้งเมนเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะอย่างนี้จะไปตามตัวที่ไหนก็ไม่รู้หายไปแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะและในกรณีถ้าเขาตามตัวได้แล้ว
ครับ
เขาจะเอาผิดกับผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะในเมื่อเขาบรรลุนิติภาวะทั้งคู่แล้วค่ะ
คืออย่างงี้ครับ มันต้องแยกเรื่อง เรื่องหนึ่งก่อนนะครับว่า ไอ้ที่เขามาอยู่กันเนี่ยเขาจดทะเบียนกันไหม
ค่ะ
นะครับ ถ้าเขาจดทะเบียนสมรสกันมันจะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเขาอยู่กันแบบเป็น
อืม
เป็นแค่สามีธรรมดาภรรยาอย่างงี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอาเราในกรณีที่ ที่ ที่จดทะเบียนก่อน
ที่จดทะเบียนค่ะ
นะครับ ที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้
เลี้ยงดูใครคะบุตรหรือว่าตัวเอง
เอ่อ ตัวเองด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของลูกด้วย
อืม
นะครับ ตรงนี้สามารถเรียกร้องได้
ก็คือเรียกร้องได้ทั้งสองกรณีเลยทั้งตัวเองทั้งบุตรด้วย
ใช่ครับในข้อหาที่หายไป
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าในกรณีที่เขาทำงานราชการเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถถึงขั้นฟ้องร้องและนำไปหักจากหน่วยต้นสังกัดเขาได้
อืมคือหักผ่านเงินที่จะเข้าบัญชีคือ
หักเงินเขา ใช่
หักตัดออกไปเลย
ใช่ ๆคือส่งเรื่องไปที่
ค่ะ
ที่ ที่งานของเขานะครับ แล้วเขาก็จะดำเนินการหักให้
อืม ค่ะแล้วอย่างงี้เขาจะไม่โดนโทษรุนแรงถึงขั้นให้ออกจากราชการเลยเหรอคะ
นะครับ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ มัน มันเป็นเรื่องคดี เรื่องของคดีครอบครัวครับ มันไม่ใช่แบบเรื่องอื่น
อืม
ๆ นะครับ
ค่ะค่ะแล้วในกรณีที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันเฉย
ถ้าจะไม่จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย มันก็อยู่กันแบบเป็นบุคคลธรรมดากันนะครับก็ไม่มี
ๆค่ะ
เขาเรียกกฎหมายถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ในกรณีที่ถ้ามีลูกเนี่ย
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยฝ่ายหญิงก็สามารถที่จะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยก็จะต้องมาดูจากเรื่องของ ของอะไรอะ ของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง เช่นพวกค่าแพมเพิร์ส
ค่ะ
ค่ากิน ค่าอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรืออาจจะในอนาคตถ้าเด็กคนนี้โตต้องเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเรียกได้
ค่ะอันนี้อันนี้หมายถึงจ่ายเฉพาะช่วงที่เด็กคลอดมาแล้ว
นะครับ ครับ
แล้วช่วงที่ตั้งครรภ์ล่ะคะตรงนี้
ก็เรียกได้ครับ
สามารถเรียกร้องได้ไหม
ก็ยังเรียกได้ครับ ก็เรียกได้
ค่ะ ก็คือเขาต้องดูดูแลเราตั้งแต่
ชวนให้คนเก็บใบเสร็จเอาไว้ทั้งหมดอะครับ
ค่ะ
ควรจะเก็บใบเสร็จเอาไว้แล้วก็เตรียมไว้นะครับ
ไปเรียกย้อนหลังได้เลย
ใช่ ใช่ครับผม
อืมค่ะแล้วในกรณีนี้ถ้าหากว่าผู้ชาย
ครับ
ไปสมรสกับคนอื่นมาก่อนแล้ว
ครับ
แล้วมาทำผู้หญิงคนนี้ตั้งครรภ์
ครับ
ค่ะในส่วนนี้นี่ จะมีการเรียกร้องในกรณีอะไรพิเศษได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับถ้าการที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วเขามามีเพศสัมพันธ์กับคนนี้จนจนท้องเนี่ยนะครับก็ต้องดูก่อนว่า
ค่ะ
เอ่อผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
รู้ว่าเขามีสามีหรือไม่มีภรรยาก่อนหน้าหรือไม่
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเขาไม่รู้ฝ่ายนั้นก็ฟ้องคนนี้ไม่ได้เหมือนกัน นะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ย ทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็ก็สามารถที่จะยังคงเรียกร้องได้เหมือนเดิมนะครับก็คงจะเรียกเรื่องของลูกตัวเองนะครับแต่เรื่องของค่าเลี้ยงดูตัวเองคงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ ก็คือ ข ถ้าไม่มีการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้น ค่าเลี้ยงดูตัวเองก็จะไม่ได้
ครับ ไม่ได้
จะได้ในกรณีที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้น
ครับผม
อืม ทางที่ดีถ้าเราเจอผู้ชายที่ถูกใจ
ครับ
เราควรจะหาทางจดทะเบียนสมรสไว้ก่อนนะคะ
ใช่ครับก็คือ
เพื่อจะป้องกันตัวเองด้วย
ก็มีมีลูกศิษย์ผมนะครับแกก็มาถามผมตอนในห้องเรียนแกบอกว่า
ค่ะ
อาจารย์หนูควรจะจดทะเบียนสมรสดีไหม
ค่ะ
นะครับผมก็มีคำคำตอบง่ายๆสั้นๆเข้าใจเลยคือ ถ้าสามี ร่ำรวย
ค่ะ
นะครับมีฐานะดี รีบจดอย่างไว
อืม <chuckles>
นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ยังยากจนมีหนี้มีสินอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดูๆกันไปก่อน
อืมค่ะ
นะครับก็เพราะว่ามันจะได้คือถ้าเราก็อย่างน้อยที่สุดก็คือเราก็ปลอดภัยตัวเราเองด้วยนะครับถ้าคนรวย
ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราจดทะเบียนกับคนรวยเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าทรัพย์สินจะไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
นะครับยังเป็นของเขาอยู่แต่อย่าลืมว่าเขามีเงินฝาก
อืม
ธนาคารพันล้าน
ค่ะ
ร้อยล้าน
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เราจดทะเบียนสมรสส่วนนี้เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ย
ก็เป็นของเรา
มันเป็นสินสมรส
อืม
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
คุณผู้หญิงคะ อันนี้เราไม่ได้เรียกว่า จับใช่ไหมคะ
อ่ามันมีครับผม
<chuckles> เราไม่ได้จับผู้ชายใช่ไหมคะเราแค่ต้องการจดทะเบียนสมรสเฉยๆ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ค่ะ เอาอีกกรณีหนึ่ง อันนี้เหมือนในละครนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชายคนนี้มีภรรยาแล้ว
ครับ
คุณผู้หญิงคนนี้ไม่ทราบว่ามีภรรยาแล้ว
ครับ
จดทะเบียนสมรสกันแล้ว
ครับ
ภรรยาหลวงค่ะ เอ่อ ภรรยาคนแรกดีกว่า
ครับ
ภรรยาคนแรกที่จดทะเบียนแล้ว จะสามารถแจ้งความเอาผิดกับคุณผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ครับ ต้องดูที่ว่ารู้หรือไม่รู้
อ่า สมมุติว่ารู้
ถ้าสมมติรู้เรียกสามารถดำเนินคดีในส่วนของคดีอาญาก็ได้เรื่องผิดเรื่องพรบความรุนแรงในครอบครัวได้นะครับแล้วก็ฟ้องทางแพ่งได้เรียกค่าเสียหายหรือภาษากฎหมายเรียกว่าค่าทดแทน
อืม ค่ะ ค่ะ อุ๊ย เยอะไหมคะค่าเสียหาย
ก็ แล้วแต่ว่ามันมันเสียหายขนาดไหนครับก็สามารถกำหนดได้ก็ขึ้นอยู่กับฐานะทั้งคู่ครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการเป็นภรรยาน้อยนี่อันตรายมาก คือภรรยาหลวงสามารถฟ้องได้
ครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่รู้จริงๆมันมีนะครับคือเอ่อฝ่ายฝ่ายชายค่อนข้างจะเนียน
ค่ะ
นะครับก็ไม่มีใครรู้เลยนะครับเขาก็มาอยู่กินด้วยกันเนี่ยมันก็ จะไปดำเนินคดีกับคนที่ไม่รู้เนี่ยมันก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับก็ต้องก็ต้องให้ประโยชน์กับตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วแบบถ้าเป็นแบบครึ่ง ๆ กลางๆ
รู้บ้างไม่รู้บ้าง
เอ่อ ตอนแรก ตอนแรกไม่รู้ค่ะอยู่กันไปจนมีบุตรแล้ว
นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ เพิ่งมารู้ว่า
มาเฉลย
ใช่ มีภรรยา อย่างงี้จะฟ้องได้ไหม?
จริงๆควรหยุดนะครับแต่ว่ามันหยุดไม่ได้ถูกไหมครับมันก็ต้องก็ถือว่ารู้ละคราวนี้รู้ละก็ต้องดำถูกดำเนินคดี
ค่ะ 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 แล้วทางภรรยาคนที่
นะครับ
สอง นี่จะสามารถแจ้งเอาผิดสามีได้ไหมคะ มาหลอกลวงกันแบบนี้
เออมัน คือมันบรรลุนิติภาวะทั้งคู่แล้วครับมันคงไปดำเนินคดีตรงนั้นไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่เป็นเป็นข้อต่อสู้ในการที่เราถ้าถูกเราถูกฟ้องภายหลังคือถูกฟ้องจากภรรยาคนแรก
อืม ค่ะ
นะครับว่าเราไม่รู้นะครับ
ค่ะ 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 เรื่องราวตรงนี้คุณผู้หญิงต้องฟังไว้ให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้คุณผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้หญิงนี้ก็ต้องมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะต้องดูแลลูกนะคะ
ครับ
ทางที่ดีค่ะ ถ้าคุณผู้หญิงนะคะ รักใครชอบใครสักคนหนึ่งก็พยายามอย่าชิงสุกก่อนห่ามนะคะ ให้แต่งงานซะก่อนนะคะ ค่อยมีความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ดูให้ดีด้วยว่าเอ่อคุณผู้ชายหรือว่าสามีในอนาคตของคุณเนี่ยได้เอ่อมีประวัติยังไงนะคะ ตรงนี้ต้องศึกษากันให้ดีก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเจอกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ที่ต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และวันนี้นะคะที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ พี่ทนายใจดีของเราที่มาให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายให้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณพี่วิรัตมากค่ะ ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะคะ ก็สามารถติดตาม Twitter นะคะ ของพี่ทนายวิรัตของเราได้นะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรจะสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามผ่านทาง ไลน์นะคะ ได้โดยตรงเลยนะคะ ตามที่ปรากฏด้านหน้าจอนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรายการของเราไม่ทัน หรือว่าอยากจะรับชมรายการของเรานะคะ ในตอนอื่นๆนะคะ ก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ของรายการเรานะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะ ทรายนะคะ พี่วิรัตแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ